สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราจะมาสอบถาม ข้อมูล ถามความประสงค์ความต้องการของลูกค้านะครับ ว่าอยากจะได้ทรงอะไร วันนี้ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
กัญญาค่ะ
คุณกัญญามาจากที่ไหนครับ
พุทธมณฑลค่ะ สายสี่
สายสี่นะครับเดี๋ยวสนามหลวงสอง
อืม ค่ะ
ติดตาม YouTube ช่างใหญ่มานานหรือยังครับ
ก็เป็นปีนะคะไม่มีเวลา
เป็นปีแล้วครับ อ๋อเหรอครับ
แล้วก็มาไม่ถูก
มาไม่ถูกแล้วใครพามาวันนี้
วันนี้ก็มาเองให้ลูกดูว่ามันมายังไง
ครับก็มาได้มาถูกแล้ว
<laughs> มาได้ง่ายค่ะ
ครับ แล้ว เห็นช่างใหญ่สอนตัดผมใน YouTube แล้วเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจว่ามีคนที่ อธิบายได้เก่งมาก แล้วก็ ทำให้เข้าใจ
ครับ
อืม
ปกติเป็นช่างเสริมสวยไหมเนี่ย
เคยสมัยสาว
ครับไปเรียนโรงเรียนอะไรมาครับ
ๆ เอ่อ โรงเรียนอะไรอะ ลืมลืมไปแล้ว แถวพระโขนงอะ
จำไม่ได้แล้ว อ๋อครับ
อืม แต่ไม่ได้เรียนจริงจัง ส่วนมากจะ
เรียนผ่านๆใช่ไหมเรียนผ่าน
ช่วยชาวบ้านเออ เอามาช่วยแบบแถวบ้านแต่ก่อนเป็นท้องนาไง
ๆครับ
ก็มาทำให้เขาอะ เก็บแค่ยี่สิบบาท
ครับ
อืม
อืมแล้วสนุกไหมดูช่วงใหญ่ใน YouTube
สนุก ถ้าเป็นสาวๆอาจจะมาเรียนเลย <laughs> แต่ตอนนี้ปล่อยวางหมดแล้ว
<laughs> อาจจะมาเรียน ปล่อยวางหมดแล้วอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
หกสิบหกอะ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ครับ วันนี้อยากได้สั้นไหม
สั้นอะ
อยากได้อยากได้สั้นไหมหรือเอาพอดีพอดี
สั้นเลยก็ดีค่ะ
รู้จักทรงทวิกกี้ไหม
เออ ได้ได้
จะจะไว้จอนนิดนึง
ค่ะ
เปิดหูสักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หลังทุย
อ่ะ ได้ จะได้ดูแลง่ายนะ
ได้อยู่ ครับ เพราะตอนนี้ผมไม่ไม่มีทรงเลย
ค่ะ
ถ้าตัดเป็นทรงเป็นบ๊อบทุยไปก็ธรรมดา
อืม
บ๊อบเทก็ธรรมดาไป
ค่ะ
เอาให้สั้นไปเลยดีกว่า
ใช่
ง่ายๆดีนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดผมนะครับ
อืม
ด้านข้างตอนนี้หูลูกค้ากลางแล้วนะ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปตัดสั้นนะครับตัดแค่ ครึ่งเดียวเปิดหูครึ่งเดียวพอ
พอที่มันทัดหูได้ไหม
จะเอาทัดหูได้ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าจะทัดหูได้ต้องปิดหูครับลูกค้า
อ๋อ
จะไปคว้านหูไม่ได้ก็ต้องมันจะตัดสั้นประมาณนี้
อืมอืม ค่ะ
มันจะทัดได้
ชอบทัดหู
โอเคถ้างั้นเอาไม่ต้องไปเปิดหูนะ
อือฮึ
ก็ตัดปิดหูไว้นะครับ
จ้ะ
แหว่งผมลงมานะครับแล้วก็ เอากรรไกรกดให้ผมมันหดขึ้นมาเล็กน้อยแล้วตัด ให้มันเทไปข้างหน้านิดหนึ่ง ยกชั้นที่สอง ขึ้นมาสี่ห้าองศาแล้วตัดซิกแซก ชั้นที่สามก็ยกตัดซิกแซก แล้วก็ เก็บรายละเอียด
ลาก โค้งเอออยู่นั่นแหละแล้วพี่ก็ลากมา
ประมาณนี้นะครับแล้วก็
ลากจิก
ดึงผมสี่ห้าองศานะ เอากรรไกรกดให้ผมมันหดขึ้นมานิดนึงแล้วตัดตัดตรงๆเลย
ลากมา
ความยาววัดได้ประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับ ตัด
โอ้พี่ก็ไปวนตรงนั้นวนมานะพี่ลากอยู่แล้วก็คือก็
ชั้นที่สองลากลงมาเลย
คือพี่ต้องลากอยู่ได้อย่างเดียว อย่างไอ้ แชมพูอะลากมาไปไปไปที่กระเป๋า แล้วก็ปาดออก
สี่สิบห้าองศา ชั้นที่สามก็ลากลงมาเลย
แล้ว ลากมาแล้วพี่ก็ทำเหมือนที่ ที่ดังปุ๊บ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 ก็มอง
ยกขึ้นแล้วตัดซิกแซก
คือ ห่างๆหน่อยเยอะ ตรงนี้มัน เดี๋ยวทำ ทำที่เดียวกันนะแต่พี่ก็พยายามจะแต่ก็ไม่ได้
ด้านหลังนะครับ ยกขึ้น
เราก็ลง
เก้าสิบองศาเลย
ผ้าเรา
ชั้นที่สองก็ยกขึ้นไป เก้าสิบองศาตัด
เออเออแบบแบบเหมือนกันแหละพี่ก็ลากให้
ชั้นที่ละ ชั้นที่สามก็ยก เก้าสิบองศา ชั้นที่สี่ยกแค่สี่สิบห้าองศาพอ
อืม แล้วพี่ก็
กรีดลงมา
ก็ทำตรงนี้ข้างล่างทำตรงนี้
ตัดตรงๆ ที่หนึ่งชั้นที่สอง ตัด
ประมาณนี้พอได้ ได้ใส่หัว
ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ตัด
เจ็บไหมพ่อ
เฉียงเฉียงนะตรงๆ ด้านข้างตรงนี้นะครับพยายามยกขึ้นมา เก้าสิบองศาตัดซิกแซก ดึงมาด้านข้างเล็กน้อย
ถ้าไม่มีลูกค้าพี่ก็นวดไปอย่างนั้น
ตัด
นวดหน้านวด อะไรได้หมด แต่ถ้าลูกค้าเยอะก็
ทำไมตัดตรงอ่ะ ก็ผมบางต้องตัดตรง ถ้าเราไปตัดซิกแซกมันก็บางอีกแต่ผมช่างใหญ่ตัดซิกแซกบางจุด
อืม
จุดไหนที่มีความหนาก็ตัดซิกแซก ยกขึ้นเลยตรงนี้เก้าสิบองศา ตัด
ถ้า
ยกขึ้น
พี่
เก้าสิบองศาตัด
เป็นตู้
ก็จะยกทุยขึ้นไหม
ทำ
ยกขึ้นตัด
แต่อาจารย์ไม่ตัดไม่สอนเลยนะ ที่เคาะหู
แล้วก็ตัด
นวดหู
ปลายออก
แล้วก็บีบ
ปลายตัดออกนิดนึง
สองบีบ ไม่ต้องบีบแรงนะบีบที่ขยับ เคาะเคาะแบบ ไม่รู้อาจารย์สอนก็ให้สอน
ตรงนี้มันหนา ยกขึ้นมาตัดซิกแซก
แค่แบบแค่แบบเหมือนประสาทหูให้มันแบบ
ซิกแซก ซิกแซกซิกแซก
โล่งแต่ไม่ต้องแบบบีบแรงนะพี่ เออ
ยืดออก
เอาพี่ลองวางสิแบบค่อยๆบีบ
ห้าม scissor ไปเลย
เบาๆนะเออเบาๆเบาๆเบาๆเออ
ตัดออก ตรงนี้หนา
แค่นี้พอละแล้วพี่ก็ไปทำต่อ
ตัดซิกแซก
เบาๆไม่บีบแรงนะ กี่ทีสามทีก็พอ
ตัดซิกแซก layer ขึ้นมา
โอเคแค่นั้นพี่ก็นวดไหล่
ตัดซิกแซก
อันนี้จะเสร็จแล้วนะ
ห้าม scissor
นวดไหล่นวดแบบแขน แรงแรง
ทีนี้ก็ยกอะไรยกเช็ค แนวตั้ง
ขึ้นลงขึ้นเสร็จ
ผมยกเก้าสิบองศานะ ตัดแนวนอนเก้าสิบองศาแนวตั้งตอนเช็คก็ยกเก้าสิบองศา
ไปพี่เออหกสิบบาท เออแต่คือ
หัวแบนพยายามตัดให้หัวทุย
สลับไป
<chuckles> ปวดเป็นมาก <chuckles>
<laughs> แบนมาก
นวดนะ
ตัด
เออจอแหลมสวยจอ
ตัด
มันเข้าเออ ไม่ตกลงไม่เท่าไหร่แต่เนี่ย มันเงา
ด้านข้างประมาณนี้ครับ
มันเห็น
ค่ะ
มันผมสร้างตลาดเลย
ขัดหูได้
อืม
แล้วก็บีบแขนพี่โอ้ย
เอาหลังมือดันดูความทุย
อืม
โอเค ทุยได้ตามใจปรารถนาตัวเองแล้ว
<chuckles>
ตามใจปรารถนาช่างแล้วก็โอเคก็ผ่านไป
อืม
นะครับ ทีนี้ก็จำให้มันแม่นว่า ลูกค้าจะทัดหูนะครับข้างหน้าได้บางทีหน้านิดหนึ่ง
บีบแขน
หวีลงมา ตัดประมาณนี้
จบจบ
ตัด ชั้นที่สองก็ให้มัน layer ขึ้นมานิดนึง
แต่มันก็อยู่ไป
ยกผมสี่ห้าองศา ชั้นสามก็สี่ห้าองศาตัดซิกแซก เชื่อมกับ
แต่ว่า ดันตัว
ด้านหลัง
ปรับ
กรรไกรกดให้ผมมันหด
ไอ้ที่ปรับ
ตัด point cutting
เรากดออก เราเอาผ้าออก
ตัด
เสร็จเรียบร้อย
ยกผมขึ้นตัดซิกแซก
ไม่ได้
ข้างหน้าผมจะตัดประมาณสัก พอดีคิ้วนะ สั้นหน่อย เดี๋ยวตัด ตัดเลย ตัด บริเวณใต้ลูกตานะครับให้ยกสี่ห้าองศานะยก ยกแล้วคีบตัดนะครับอย่าไปเอากรรไกรแทง เข้าไปที่ใบหน้าลูกค้ามันอันตรายนะ โอกาสจะไปจิ้มตาลูกค้าจะไปจิ้มใบหน้าเขามีสูง เราก็ป้องกันดีกว่านะ จะได้ปลอดภัยลูกค้าจะได้ ปลอดภัยกลับบ้านนะโน้มมาข้างหน้า สี่ห้าองศาผมตัดตรงๆเลยนะครับ หวีลงมาตัดเลย หวีลงมา ตัด ตัด ความยาว โอเคได้แล้ว นี่แล้วก็หวีเซยมาหลังบ้านนะ ยกผมขึ้น center นะตรงนี้ เอาเท่าที่เราคีบได้นะ โน้มผมไปข้างหน้า ตัดตรงๆเลยความยาวกี่นิ้วอะ ความยาวหกนิ้วนะเพื่อจะทิ้งโค้งไปพุทธมณฑลสายสี่นะ มันจะได้ทุย
อืม
นะครับ ห้ามสั้นนะครับตรงนี้ ผมบริเวณจุดมงกุฎนะ ตรงนี้จะมีความยาวหกนิ้วเจ็ดนิ้วยิ่งดีนะ
อืม
นะครับอย่าสั้น ลูกค้ามาเอาความทุยอย่าให้เขาผิดหวัง นะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยววัน
โค้งเลยไหมมันไม่มีก็ข้าม นะ แบ่งแสกกลางนะครับ ค่อยๆตัดนะโน้มผมไปข้างหน้าแล้วตัด แนวตั้งนะ โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด เหตุผลที่ช่างใหญ่โน้มเพื่อต้องการให้ผมมันยาวแล้วทิ้งโค้งมาทุยอะ
อืม
ถ้าตัวนี้สั้นมันจะเหวี่ยงไม่ได้ตอนลมมันพัด
อืม
นะครับ ค่อยๆ โน้มไปตัด ตัด ตรงนี้มันก็ไม่มีแล้วเนี่ย โน้มมาข้างหน้า แล้วก็ตัด โน้มมาแล้วก็ตัด ตัดนิดเดียว เชื่อมกัน ตัดเสร็จก็เลิกนะครับไม่ต้องตัดวนไปวนมาเดี๋ยวมันหมด
อืม
เอาตาม step ที่เราเรียนร่ำเรียนมา เป่า ท้ายทอยนะครับเดี๋ยวผม ตัดทิ้งเลย ใช้หวีดันขึ้นนะใช้ปัตเตอร์เลียน ตัวเล็กนะใส่ทิ้งใช้ตัวใหญ่ก็ได้นะไม่มีตัวเล็กใช้ตัวใหญ่ ตัดขนอ่อนออกนะครับ แล้วเราก็มาแต่งทรงอีกนะ กรอบทรงมันไม่สวย นะ ผมมันบิดตัวใช่ไหมบริเวณ center มันบิดไปนู่นนะ ไปนครปฐมอ่ะ แล้วก็ใช้หวีลากมากรุงเทพเนี่ย ตัด point นะ พอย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  ค่อยๆ เพื่อให้กรอบทรงมันสวยมันซอฟต์มันนุ่ม ไม่กระด้างนะ จริงอยู่เราตัดตรงไว้ทีแรกอะตัดตรงเลยใช่ไหม มันกระด้างไหมแล้วก็ทำมาพอย เอาหวีช้อนขึ้นแล้วยกตัด deep cutting เฉพาะจุด สับ กรีด ค่อยๆทำ ชื่อทรง Bob ทุยกลางนะครับ
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่ทวิกกี้นะ
อืม
เพราะทวิกกี้ต้องขวานหูหรือเปิดหูนะครับ
อ๋อ ไว้งวดหน้าแล้วกัน
ครับ งวดนี้ก็ได้ครับถ้าใจสั่งมา
เนอะ อ๋อได้ตามสะดวกนะ
ก็กรีดนะครับ แล้วลูกค้าสั่ง ทัดหูนะครับก็เปิดหูไม่ได้
อืม
ก็ต้องเอาคำสั่งลูกค้าเป็นหลักนะ
อ๋อค่ะ
ต้องฟังเสียงประชาชนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็จับ back scissor เบาๆตรงนี้
อืม
เดี๋ยวออกเยอะดอกเยอะเดี๋ยวดูดูทุยหายอีก
เออ
back scissor มีเส้นสั้นเส้นยาวนะ นะครับตรงนี้ มันหนานิดนึงก็สไลด์หน่อย ให้มัน balance กันนะ
ค่ะ
ให้มันใกล้เคียงกันนะ ลูกค้าทัดหูก็สบาย
อืม
นะไม่ไม่น่าเกลียดแล้วก็หูก็ไม่กางด้วยเพราะว่าผมมันปิดหูไว้ไง
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนคนหูไม่กางนะ แต่ความจริงคือกางนะครับ
อืม
บริเวณได้ทอย ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมมันหนา
อืม
ตัดไปตัดมาเป็นผมหนาเฉยเลย
อืม
นะ ทีแรกเป็นบาง ตรงนี้ กรีดลงมานะชั้นที่หนึ่ง ถ้าเรามั่นใจก็กรีดตั้งแต่เปียกๆหรือว่าหมาดๆเลยนะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่มั่นใจก็เนี่ยมาตัดแบบช่างใหญ่เนี่ย ค่อยๆตัดแต่ใจเย็นๆโอกาสพลาดมันก็มีน้อยไง นะกรีดมา half scissor ค่อยๆทำ point cutting point ค่อยๆ นะ ค่อยๆกรีดชั้นที่สองชั้นที่สาม ค่อยๆกรีดมานะ ยกขึ้น deep cutting ค่อยๆไล่ทีละชั้นทีละชั้น มันจะไม่เป็นหนูแท้นะ แมลงสาบกัดนะ พอเราค่อยๆไล่ layer ทีละชั้นทีละชั้นนะ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นหายใจเข้าลึกๆลูกค้าจะรีบก็เรื่องของเขานะเราก็จะตัดของเราไป ตัดทุกเส้นนะอย่าให้เหลือ ตรงนี้หนาอีกนิดนึงกรีดตรงนี้นะ ออกสักสองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์พอจะออกเยอะ เพราะว่าเป็นผมที่อะไรเอาไว้ ปิดหูหรือว่าอะไร ทัดหู เอาไว้พรางหูกานั่นเองนะ ช่างใหญ่ขออนุญาตตอกย้ำลูกศิษย์หน่อยจะได้จำได้ นะครับไม่ใช่มา ตอกย้ำความบกพร่องของลูกค้านะนะครับช่างใหญ่สอนลูกศิษย์อยู่ให้ลูกศิษย์ เข้าใจวิธีการ หลบหลีกนะครับ พรางใบหน้า ลูกค้า วิธีแก้โงเ่เฮงนะ
อืม
คือตัดให้มันอะไร ตัดให้มันดูดีอะนะครับเข้ารูปเข้าทรงดูแลง่าย
ค่ะ
ที่สำคัญอะไร ทุย เห็นไหมเดี๋ยวช่างใหญ่จะส่องให้ดูนะ เป็นทุยด้วย cutting นะครับทุยด้วยการตัดซอยนะทุยด้วยกรรไกร ไม่ได้ทุยด้วยการยกไดนะครับอันนี้ด้านหลังลูกค้า
อืม
อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะยังไม่ไดนะ
ค่ะ อือฮึ
นี่ผมเห็นความทุยไหมชัดไหม
ด้วยค่ะ อืม
นะ นี่ความทุยเส้นเคสเลชั่น เส้นความทุยนะ ทำให้ได้มันไม่ยากช่างใหญ่สอน ละเอียดมาก
อืม
พูดมากหน่อยเนื่องจากอะไร ต้องอธิบายขยายความนะ ช่างใหญ่กำลังทำทานบารมีนะก็คือ ให้ความรู้เป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะ นะครับก็ขออานิสงส์ของการเป็นนางแบบนะครับ คุณลูกค้าชื่ออะไรนะ
จันยาค่ะ
คุณจันยา พุทธมณฑลสายสี่นะครับก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนอยู่สักร้อยห้าสิบปีแล้วกันนะครับ
อืมสาธุค่ะ
แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับ
สาธุค่ะ
เดี๋ยวมาดูวิธีการไดผมนะครับวันนี้ลูกค้าจะให้ไดยกกระบังเสยไหม
ไม่ค่ะ
ไดธรรมชาติโอเค
ไม่อยู่หรอกค่ะผมแป๊บเดียวก็
ครับต้องต้องใส่มูสนะครับแล้วก็ไดใส่สเปรย์
ไปหมด นะคะ
แต่ถ้าผมมัน บางแล้วก็แพ้ก็ไดธรรมชาติได้
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
เออครับครับ
<laughs> แก่แล้ว
ครับครับ อืม ครับสูตรของ นะครับช่างใดนะครับช่างอู้เขาก็จะ เอาผ้าออกผ้าคลุมเสื้อออกนะปัดกวาดเสร็จผมที่คอนะครับ แล้วสะบัดผ้าหนึ่งครั้งนะ นะครับแล้วก็พลิก ปกเสื้อลงมา ปัดกวาด สะบัดผ้าอีกสองครั้งนะถึงจะลอง ครับนี่เป็นสูตร ไม่ตายตัวนะ ต้องการให้ลูกค้าไม่ระคายเคืองนี่ลดการระคายเคือง
อืม
เพราะผมมันจะคันนะต้นคอมันจะไปปักนู่นที่คอนู่นนี่นั่น ลูกค้าก็จะไม่รู้สึกสบายนะ รู้สึกไม่สบายนะครับก็รีบจัดการซะ <laughs>
ก็ถือว่ามีประธานข้อของข้อ
ผมใส่แว็กใส่สเปรย์ได้ไหม
ได้
ได้นะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย หลังจากไดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาตรวจอีกแล้ว ตรวจนะครับครั้งที่สามนะ
ค่ะ
ตรวจแล้วตรวจอีกเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบว่าผมมันซ่อนอยู่ หลังใบหูหรือไม่นะครับ
อืม
ซ่อนอยู่หน้าใบหูหรือเปล่าพยายาม แหวกแยกแยกแยกผมบริเวณบนใบหูออกมานะ แล้วก็ลากกระชากออกมานะ ตรวจสอบนะครับ ถ้ามันไม่มีก็ผ่านไปนะครับ ก็ไปตรวจจุด ที่สอง หลังใบหูขวานะตรวจดู ลากลงมาโอเค มันไม่มีครับมันสวยแล้ว มันลงตัวแล้ว เราก็ข้ามไปนะครับ ดึงดูซ้ายขวา จอนหรือว่ากรอบทรงด้านหน้ามันเท่ากัน ด้านซ้ายยาวกว่าข้างขวาสองมิลนะ แล้วก็ ตัด point cutting นิดเดียว แล้วก็พอนะครับ เดี๋ยวก็จะจะทรงใส่แว็ก นิดนึงนะครับเพื่อให้ทรงมันอยู่ มันเจอลมจะได้ไม่ปลิวมาก
ค่ะ
แว็กก็คือไม่แข็งนะ
อืม
ใส่นะครับนวดนวดไปที่ฝ่ามือ จับย่ำ
แว็กนี้มันจะอยู่ทรงดีค่ะ
ก็ มันไม่ปลิวครับมันจะมีน้ำหนัก
อืมอืมไม่อ๋อทำให้มีน้ำหนักขึ้น
เพราะว่าแว็กแว็กมันไปเกาะ
ค่ะ
ไปเกาะให้ผมมัน ตกธรรมชาติเนี่ยมันไม่ปลิวแรงเกินไป
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ไม่แข็งนะ
อืมอืม ของอะไรคะ
ของซุปเปอร์วีครับ
อืม มีขายไหมคะ
มีครับมี
เออเออเดี๋ยวเอาไปอืม
ครับ หลังจากตัดผมเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่จะส่องกระจก เอากระจกมาให้ลูกค้าดูนะครับว่าผม หลังจากใด มันเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
มันก็ยิ่งสวย ยิ่งทุย
อืม
ยิ่งใดยิ่งทุยเห็นไหม
ได้ส่งขึ้น
ได้รูปได้ทรงจากที่ไม่มีทรงอะไรมาเลย
ค่ะ
เป็นผมที่ด้านหลังมันห้อยไงมันยาวมันห้อย นะครับ
เขาก็เพิ่งไปตัดมานะเนี่ย
ตัดมาเมื่อไหร่
สักเดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ
อ๋อเดือนหนึ่งใช่ไหมมันทรงไม่สวย
ใช่
มันไม่ชัดมันสลัวสลัวอยู่
อืม
มันอึมครึมอึมครึมอยู่
ใช่ใช่
เอานี่ไปเลย
ร้านดีที่สุดแถวบ้านแล้วที่เขาตัดกันนะ
ช่างใหญ่ ครับไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อร้านนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะเดือดร้อน
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> แค่บอกว่าแถวบ้านก็พอ
อืม
นะครับ
อืม
ในสายอาชีพเดียวกันเราจะไม่ด่ากัน
ค่ะ
เราจะไม่ทับถมกันนะครับเราจะมีแต่มิตรภาพ
ดีค่ะ ดี
มีแต่สิ่งที่ดีงามมอบให้กัน
ค่ะ
อ่ะช่างใหญ่ก็ แนะนำวิธีการตัดซอยสอนแบบง่ายๆนะ
อือฮึ
ผมฉีดสเปรย์นิดนึงไหม หรือเอาแค่แว็กก็พอ
สเปรย์ไม่ต้องหรอกค่ะ
โอเคนะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างตัดผมกับช่างใหญ่วันนี้
ดีค่ะ ก็ได้รูปทรง
สบายใจ
สบายใจค่ะ
ได้รูปได้ทรงนะครับความทุยช่างใหญ่รับประกันให้สามเดือนนะหนึ่งร้อยวันเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ทุยแบบ
อือฮึ
สวยๆยาวๆไปเลยนะครับอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่จองคิวมานะครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะครับแล้วก็ช่างใหญ่ก็รับสอนตัดผมตัวต่อตัวด้วยทั้งผมหญิงและผมชายนะ
จ้ะจ้ะ อือฮึ ค่ะ
อยากจะเรียนก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาแล้วกันนะครับ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามนะครับตลาดสดยิ่งเจริญนะครับเขตสายไหมกทมนะหาไม่ยาก ถ้าจะจอดรถยนต์ส่วนตัวก็จอดได้ที่สองจุดนะ จอดตลาดยิ่งเจริญนะครับนั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาหรือจะจอดที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสองแยกสาม
อืม
มีค่าจอดรถนะครับเป็นลานจอดรถสนุกเกอร์เก่า นะครับลูกค้าช่างใหญ่เขาก็เป็นเจ้าของที่ดินที่จอดรถด้วย
อือฮึ
นะเขาชื่อว่าเฮียต้นนะ นะครับ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะครับสายด่วนนะอีกเบอร์นะครับศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้าวันนี้ช่างใหญ่ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับลูกค้า
ค่ะ สาธุค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม <chuckles>
รูปทรง
ได้
ดูแลง่ายๆเหมาะสำหรับผู้ใหญ่
ค่ะ โอเค ใช่ค่ะ